ของวงบอยแบนด์นะคะของประเทศจีนค่ะทุกคน T U B S นั่นเอง โอ้ยปินน่ารักมากเลยอ่ะ อันยองสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับ KIM MAYYA กันอีกแล้ว เย้ วันนี้นะคะเป็นวันที่เมย่านะคะ ตื่นเต้นมากค่ะทุกคน นี่วันนี้ก็คือมาพร้อมพัดเลยค่ะทุกคนแน่อยากรู้สิว่าตื่นเต้นอะไร เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบหก นะคะทุกคน ยี่สิบหก กันยานะคะทุกคนอ่าเหล่าเหล่าพัดน้อยนะคะอ่ะงงกันสิพัดน้อยคืออะไร พัดน้อยนะคะทุกคนเป็นชื่อของแฟนคลับของวงบอยแบนด์นะคะของประเทศจีนค่ะทุกคนดังที่ไทยด้วยนะคะทุกคนนั่นก็คือวง T U B S นั่นเองอ่ะงงละสิว่าวง T U B S คืออะไรนะคะ วง T U B S นะคะย่อมาจาก THEUNTAMED BOYS นะคะ ซึ่งเป็นวงที่รวมตัวขึ้นมานะคะ จากซีรีส์เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆนะคะ วงนี้นะคะมีทั้งหมด หก คนนะคะ ตอนแรกมี หก คนเนาะมีเอ้ยอวี๋ปินนะคะเป็น leader นะคะทุกคนมีเฉาวิเฉินมีเอ่อซ่งจีหยางนะคะหลี่ป๋อเหวินจี้หลี่แล้วก็เจิ้งฝันซิงนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเหลือ สี่ คนแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าน้องเจิ้งฟันซิงนะคะกับซ่งจีหยางเนาะเจ้าแกะซ่งนะคะ ทุกคนได้เอ่อทำการออกจากวงนะคะ เนื่องจากว่าต้องการที่จะไปเรียนเพิ่มเติมแบบว่าน้องก็เลยออกจากวงไปนะคะตอนนี้ก็เหลือสี่คนเหลือแค่คุณเฉาวี่เฉินนะคะวีปิ้นหลี่บาเหวินนะคะ แล้วก็จี้หลี่นะคะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ทางค่ายนะคะทุกคนได้ทำการเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เหล่าพัดน้อยนะคะ ด้วยการที่ปล่อย เอ็ม วี Official ปล่อย Official เอ็ม วี เพลง Oneness ซึ่งจริงๆแล้วเพลงนี้นะคะ ถูกปล่อยเป็นเพลงเนี่ยออกมาให้ฟังตั้งแต่ เดือนไหนไม่แน่จำไม่ได้แล้วอะทุกคน แต่ว่ามันก็เพิ่งปล่อยมาไม่นานนี้นะคะ แล้วก็ได้เอ่อแล้วทางค่ายนะคะก็เซอร์ไพรส์เหล่าพัดน้อยนะคะ โดยการที่ลงประกาศใน ไอ จี นะคะ เมื่อวันซืนถ้าจำไม่ผิดนะว่าเนี่ยเรากำลังจะเซอร์ไพรส์นะคะ วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้นะคะ พบกับ Official เอ็ม วี เพลง Oneness นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราก็จะมา reaction กันค่ะทุกคน เพราะว่านี่ก็คือเป็นพัดน้อยนะคะทุกคน เออ ตั้งแต่ที่เป็นมาเนี่ยก็คือไม่เคยได้ reaction เอ็ม วี เลยนะคะ เพราะว่า มาไม่ทันนะคะ เขากำลังดังอะทุกคนเออเนาะเพราะว่าวงนี้ก็ดังมา สองสาม ปีแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าดังมาพร้อมกับปรมาจารย์ลัทธิมารนั่นแหละนะคะ เออเนาะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่นะคะ ที่เราจะได้มา reaction เอ็ม วี ของเขา เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะ come back เมื่อไหร่นะคะ หรือว่าจะหรือว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงสุดท้ายเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน เออ วันนี้เราก็เลยจะมา reaction กันค่ะทุกคน ไป ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ก็ไป reaction เพลง Honest Oneness กันเลยค่ะ อุ้ยจี้หลี่ ป๋าป๋าหล่อมากเลยอะป๋าเหมือนหล่อมากเลย อุ้ยปีน อุ้ยพี่เฉา
同じ夢を語って
เสียง
同じ空を見上げた。
เอ้ยเสียงจี้หลี่เหรอ
少年から大人
นี่ไงเสียงจี้หลี่ แกมันดีมากเลยอ่ะ
へ僕らは明日を目指した。
อ๋อ
捉えようのね
ป๋าหล่อมาก
なんて
ป๋าหล่อมากอู้ตาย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 โอ้
負けそうな
my god
時だって
ป๋าหล่อมาก
手と手を取り今日まで
โอ้คุณเชา คุณพี่เชานะคะ
諦めず歩いてきた。 With us, with us, with us
โอ้ยปินน่ารักมากเลยอ่ะ
揺るがない希望の星どこまでも進もう。一つの未来が描けるよねどこかで迷
ซูซู อ๋อป๋าหล่อมากเลยอ่ะ
ったってもう恐れはしない。さあ行こうきっと輝くはずの Next stage。
โอ้ ดีมาก เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เบื้องหลังเหรอเฮ้ยเพลง ไอ้นั่นอะ
強くあれと願ったび
Still One โอ้คุณเชาหล่อมาก ยิ้มทีก็คือแบบโลกละลาย
弱くなるもろ支え
ดีอะดีมากเลยอะแก
君が笑えばなぜか平気な気がしていたよ。歓喜の声の彼方胸躍るその景
เอาไอ้ป๋า ดีอะแกมันดีมากเลยอะ
色
ปินน่ารัก
たどり着
ว้าว หลี่
いた舞台で声を枯らし叫ぶのさ With us, with us, with us 叶えない願いだって
อ่า
現実に変わるさ
อันนี้ที่มาไทยอ่ะ
ここから
แต่จริงๆ อันนี้คือมีครบหกคนนะแต่เขาตัดสองคนออกเพราะว่าไม่ได้อยู่ในวงแล้ว
今から続くいつか来るいつかへ向かいない方角へさあ行こう消えと輝くはずの Next stage 高らかにSing
โอ้ย เออหล่อโอ้ยน่ารัก
いつも Believe in us 響かせ僕たちだけのメロディーをどこかで
ว้า
迷
ว
ったってもう恐れはしないさあ行こう消えと輝くはずの Next day
โอ้จบแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยเป็นน่ารักมากเลย เย้จบแล้วโอ้โหสั้นมากเกโอเคทุกคนก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เย้คือรู้สึกแบบว่าประทับใจท่อนสุดท้ายอะที่บอกว่าอ่ะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะอ่ะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะ ที่เขาบอกว่ามาเถอะเวทีต่อไปจะต้องงดงามแบบรู้สึกตื้นตันใจมากคือแบบเหมือนแบบว่าเขากำลังบอกว่ามาเถอะถึงแม้ว่าแบบจะเหลือแค่สี่คนอะก็ต้องแบบงดงามเจิดจรัสคือแบบโอ้ my god คือเราไม่รู้ว่าข้างหน้าต่อไปเนี่ยพวกเขาจะอืมไปยังไงต่อนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะดำเนินวงต่อไปไหมหรือว่ามันจะจบแค่เพลง Oneness นะคะ แต่ว่ายังไงนะคะ ชาวพัดน้อยทุกคน เราต้องรอนะคะ ขอโทษขออภัยเอ่อขอโทษนะคะที่ไม่มีพัดสีม่วง <laughs> เอาพัดน้องจี้อย่างไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็คือเราต้องรอนะคะทุกคน เราเชื่อว่ายังไงเนี่ยเขาต้องดำเนินวงต่อไปแน่ๆมันต้องมีการ comeback แน่ๆเลยนะคะ เราก็ต้องรอต่อไปเนาะ ซึ่งจะบอกนะคะว่าเพลง Oneness นะคะทุกคนเป็นเพลงภาษาญี่ปุ่นเนาะ เผื่อใครแบบว่าฟังแล้วแบบงงแบบเอ๊ะเขาเป็นคนจีนแต่ทำไมถึงร้องเพลงญี่ปุ่นนะ ใช่ค่ะทุกคนจริงๆเนี่ยวงนี้นะคะเขาร้องได้ทุกทุกภาษาเลยค่ะทุกคน <laughs> คือมีทั้งภาษาจีนนะคะ เพลงอ่าภาษาจีนเนี่ยก็จะมีเพลง Love Rhythm เนาะ Fear um Fearless นะคะ อันนั้น Fearless ก็จะผสมภาษาอังกฤษด้วยเนาะ Still Still the One นะคะ Still the One เนี่ยเพลงภาษาอังกฤษเลยล้วนๆเลยเนาะ Only Want You คือเพลงเขาดีมากทุกเพลงทุกคนและความหมายก็คือแบบดีมากๆ อยากให้ไปฟังนะคะทุกคน อ่าหลายๆคนอาจจะงงแบบ เอ๊ะแล้วที่บอกว่าเขามีหกคนเนี่ยเอ่อทั้งหกคนเนี่ยเคยร้องเพลงด้วยกันไหม ทั้งหกคนนะคะเคยมีเพลงร่วมกันนะคะ มีทั้งหมด สาม เพลง มีเพลงแรกนะคะก็คือเพลงที่มาร้องที่ไทยนะคะ ก็คือเพลงเอ่อไม่ใช่มาร้องสิ มาถ่าย เอ็ม วี ที่ไทยนะคะ ก็คือเพลง Love Rhythm เนาะ หรือว่าที่ใครรู้จักก็คือรักติดไซเรนเวอร์ชันจีนนั่นเองนะคะทุกคน เออ
独宠依赖。
แล้วก็เพลงที่สองนะคะ เป็นเพลง Fearless นะคะทุกคน เป็นเพลงที่น่าจะเดบิวต์เลยมั้งเนาะ
心脏像一颗坚强，Hey man，所向披 don't stop，放肆的狂躁一场，I wanna be a star，别管它未来茫茫，天空地大日光前方的
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเพลง Fearless เนี่ยเขาได้แสดงนะคะที่ประประเทศจีนของเขาเนาะ จะมีเวทีของปรมาจารย์เนี่ย แล้วก็มีของหนานจริงนะคะทุกคน เออ นะคะ แล้วก็เพลงที่สามเนี่ย มันชื่อว่าเพลงอะไรนะ ยาวมากเลยทุกคน แต่เป็นเพลงที่ไพเราะมาก และเป็นเพลงสุดท้ายของน้องเจิ้งฟานซิงกับซุงจีหยางนะคะ เป็นเพลง The Beautiful อะไรสักอย่างเดี๋ยวขึ้นชื่อเพลงไว้ให้ มันยาวมากทุกคน เออ แต่มันความหมายดีมาก
每一天更加亲密。 Promise me, promise me，成为我狠心
นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ สามเพลงที่ทั้งหกคนได้ร้องด้วยกันนะคะ พอหลังจากนั้นก็เหลือสี่คนแล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เหลือสี่คนแล้วก็ยังจะ support เขาเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ในความทรงจำของเราก็ยังจะมีพวกเขาทั้งหมดหกคนนะคะ ก็ support ไปด้วยกันนะคะทุกคน เย้ อ่ะ เรามาพูด เรามาพูดถึงในส่วนเรื่องของ เอ็ม วี กัน เรานอกเรื่องมาเยอะแล้ว <laughs> พูดถึงในส่วนของ เอ็ม วี นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย เอ็ม วี นะคะ มันก็คือมันไม่ได้ถ่ายใหม่นะคะทุกคน แต่มันเหมือนเป็นการรวบรวมนะคะ เบื้องหลังของ เอ็ม วี เพลงต่างๆ ที่พวกเขาเคย เคยปล่อยมา เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็น เอ็ม วี เก่าๆของพวกเขาอะค่ะ ทั้ง ทั้ง ไม่ว่าตั้งแต่เพลงแรกเลยนะ แต่ว่าเพลง อืม Love Rhythm ไม่มีเนาะ แล้วก็ Fearless ก็ไม่มี จะมีเป็นแบบเพลงแบบว่าหลังๆมาค่ะ เออ แต่มีเพลงอันนี้ด้วยนะ The Beautiful อะ ที่ อ่า ชุดสีฟ้า อันนั้นน่ะก็คือมาร้องที่ไทยนะคะทุกคน และ เอ็ม วี นั้นก็คือเป็น เอ็ม วี ของไทยเนาะทุกคน คือแบบ ดีงามมากเลยนะคะ ก็คือเหมือนเป็นการรวบรวม เอ็ม วี เก่าๆนะคะ หรือว่าเบื้องหลัง เอ็ม วี เก่าๆเนี่ยมาทำการฉายใหม่นะคะ ทุกคนมาทำการฉายใหม่ใน เอ็ม วี นี้ แล้วก็มี เอ็ม วี เบื้องหลังเนาะมีแบบว่าเป็นเบื้องหลังก็ตอนที่เขาอัดเพลงนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็จะแบบน่ารักสนุกสนานกรุบกริบมากเลยเนาะแบบประทับใจคือแบบว่า สมกับที่รอคอยนะคะทุกคนเออแล้วก็เราก็ยังจะรอคอยเขาจะรอคอยการ comeback ของพวกเขานะคะทุกคนเออถึงแม้ว่าไม่รู้จะนานแค่ไหนแหละแต่ว่าเราก็จะรอคอยการ comeback ของพวกเขานะอ่ะส่วนใครนะคะอยากจะไปฟังเพลงนะคะต่างๆเนาะก็สามารถไปฟังได้ที่ JOOX ก็มีนะคะทุกคนหรือว่า Spotify ก็มีเนาะแล้วก็อ่าถ้าจะดู เอ็ม วี นะคะก็สามารถพิมพ์ได้คำว่า T U B S เลยนะคะหรือว่าจะพิมพ์ M เอ้ย N ป่าวะ N J M ลืมลืมชื่อค่ายเขาแล้วหนึ่ง <laughs> เอ็น เอส เอ็ม จี เออ นั่นแหละนะคะ ทุกคนก็จะมีเหล่าหนุ่มๆนะคะ หรือไม่จะพิมพ์เพลงก็ได้เออเนาะ พิมพ์ T U B S มันก็ขึ้นมาหมดแล้วค่ะทุกคนนะคะ ก็โอเค วันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะทุกคนสำหรับการ reaction คือมันเป็นอะไรที่สั้นมาก แล้วก็จริงๆเนี่ยมันไม่ได้มี plan ที่จะถ่ายคลิปในวันนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าเนื่องจากว่า เขาปล่อยเพลงกระทันหันเนี่ยเออ ก็แบบโอเค เราก็ react กันสักหน่อยแล้วกัน เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะได้ react เพลงใหม่เขาอีกไหมนะคะ ก็โอเค วันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่อง KIM MAYYA กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง KIM MAYYA เอา KIM MAYYA นะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
迷ったってもう恐れはしない。さあ行こう、消えと輝くはず。